อี พี หนึ่ง ภาษาใต้รุ่นชาน สำเนียงนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ โดย kotchapan สติกเกอร์ เรียกแต่ว่าหมายความว่าเมื่อวันนี้ เล็กคูด ความหมายกระต่ายขูดมะพร้าว ขี้ปลาหมายถึงฟักหรือฟักเขียว ขี้มิ้น หมายความว่าขมิ้น ใส่แกงของคนใต้ หรือเทอร์มาริก เนียนแจ๊กแจ๊ก หมายความว่าเละเทะไม่เหลือชิ้นดี วันมึงมิง ตะวันชิงพบ ตะวันใกล้จะตก ยบยบยบ หมายความว่าแอบหรือหลบซ่อน ปลัดปลอกล้นดังเซ็กหมายความว่าอาการหล่นลงมาอย่างแรง ผู้โช หมายความว่าอาการที่บอกไม่ได้อธิบายไม่ถูก โม่ความหมายว่าหมู่พวกกลุ่ม ไม่ไรไม่ไรเป่าเป่าหลอกก็หมายความว่าไม่มีอะไรหรือฐานะยากจน ห้าไม้ ความหมายคือไม่มี ชาติชาติเม็ดชาติเม็ดชาติหมดชาติเม็ดชาติเม็ดชาติ หมายความว่าหมดไม่มีหมดกี้ เอิด เลิศ เลิศ หมายความว่าทำตัวกลางทำตัวเก่ง ทั้งเพ หมายความว่าทั้งหมดทั้งสิ้น ได้แรงออกได้แรงออกหมายความว่าสะใจถูกใจเป็นอาการแสดงออกถึงความรู้สึกความพอใจอย่างที่ แห้งหมายความว่าเป็นอาการดุแสดงอาการข่มขู่ของคู่ต่อสู้ของสุนัข ส่วนใหญ่จะใช้กับสุนัขนะครับ คอบ หมายความว่ากัด ดอน ดอนหรือดอน หมายความหมายความว่าดุร้าย ต่อเช้า ต่อโพรกหมายความว่าพรุ่งนี้ tomorrow ต่อรือหมายความว่ามารืนวันมารืน ต่อเรือง หมายความว่าวันถัดไปของวันมะรืน ขาดทุนขาดทุนเบาชม หมายความว่าไม่เต็มเต็งไม่เต็มบาทไม่รู้เรื่องหรือไม่ฉลาด เรือน หมายความว่าบ้านเรือน คุ้ยใจ คุ้ยใจว่างเวิร์ดว่างเวิร์ด หมายความว่ากังวลใจเป็นห่วง หูจังหัน จังหูจังหัน กาลักกาลุยกองลุยไก่ราซาคำไหนก็ได้นะครับ แปลว่าเยอะแยะมากมาย ฮิตฮิตหุยเต็ดเย็ด ความหมายว่าเล็กน้อย นิดหน่อย วิบ ความหมายคือโมโห ไม่รู้วันหรือว่าไม่รู้วัน ไม่รู้ความหมายคือไม่รู้เรื่อง เกือก หมายความ ว่ารองเท้า อีวงวก ความหมายใช้เรียกคนที่โง่ ไม่รู้เรื่อง ลบลบไม่หมายความว่ากลับ เวทนาหมายความว่า หมายความมาจากคำว่าเวทนาน่าสงสารดูไม่ได้ ปันปลื้อล้าว หมายความว่าเป็นยังไงอีก แข่งควรหมายความว่าเอียงหรือไม่ตรง เส้นหมายความว่าเอียงหรือไม่ตรง ในยู หมายความว่า ปัจจุบัน พึ่งซ่า ความหมายคืออิจฉา รถทีบ หมายความว่าจักรยาน แล่ง ความหมายคือพูด ตัวอย่างการพูดหรือว่าบอกให้พูด เหลวันหมายความว่ามองหรือดูตะวัน คมวันหมายความว่าจนทุกวันนี้ To today ใส หมายความว่าทำไม why ทำไม ต่อใด หมายความว่าเมื่อไหร่ when เมื่อไหร่ เฉียวเช่าเฉียวเช่า หมายความว่าไม่ค่อยสบายตัว ซับลับ ความหมาย วาจาโกหกกลับไปกลับมา ผู้โช หมายความว่าอาการที่บอกไม่ได้อธิบายไม่ถูก ขี้ฮอกขี้เท็ดหมายความว่าโกหก มือ หรือ อ่านพยางค์เดียวควบกล้ำมอลอสระเออ ความหมายไม่เอาไหนไม่ได้เรื่อง